วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Holiday Inn หัวหิน เราจะพามาดูบรรยากาศด้านในห้องพักกันนะครับ เปิดห้องมาเรามาดูตู้เสื้อผ้ากันก่อนเลย ชอบที่นี่ตรงที่มีราวตากผ้าให้ด้วยนะครับ ไว้ตากเสื้อชุดว่ายน้ำได้ อันนี้ก็ชากาแฟทั่วไป ตู้เย็นก็ขนาดปกติที่โรงแรมทั่วไปเขาให้กันนะครับ มาดูบรรยากาศโดยรอบของห้องพักนะครับ วันนี้เราจองเป็นเตียงคู่นะ ไปดูที่ระเบียงกันดีกว่าทุกคน ประตูล็อก2ชั้น หนักจริง เปิดยาก กันเด็กดีนะครับ นี่บรรยากาศตรงระเบียงด้านนอกนะ ของเราได้จองฝั่งอีกด้านหนึ่งที่ไม่เห็นวิวทะเลนะครับ แต่จะเห็นวิวสวนน้ำวานานาวาด้านล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่ของโรงแรมเหมือนกันนะครับ ต่อไปไปดูบรรยากาศห้องน้ำกันดีกว่า ซึ่งห้องน้ำที่นี่ตกแต่งน่ารักดีนะครับ ทำเป็นเกล็ดปลาบริเวณกำแพงอีกด้านหนึ่ง และที่แปลกตรงที่ว่าเขามีประตูเล็กๆอีกด้านหนึ่งนะครับ สามารถเปิดได้เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมล็อกกันนะครับ หลังจากชมห้องพักแล้วเราจะพาไปดูสระน้ำลอยฟ้า ซึ่งจะอยู่ที่ชั้น 26 นะครับ คือส่วนตัวของผมเมื่อสวนน้ำวานานาวาปิดเราก็หนีมาเล่นกันที่โรงแรมต่อครับ เพราะเด็กๆเขาเรียกร้องยังไม่อยากกลับไหนๆมาทั้งที
บรรยากาศดีไหมอ้วน
บรรยากาศดีค่ะ
โอ้สวยไหม
สวย สวย จะไปถ่ายรูปกับ
ถึงไหมครับแม่ แต่เห็นเขาเขียนว่า140 เซน ถึง <laughs> ว่าลงไปเลยกระโดดลงไปเลย เดี๋ยวไปใส่กันน้ำก่อน คิดว่ากลับแล้ว ไงมีเด็กมาหาเหรอ ไม่ถึงเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยหมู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 มา หมูมาหมูมา
พอแล้วไปอีกเนี่ย ตรงนี้สวยมากเลย มันเป็นวิวที่ที่โบก เนี่ย บอมไม่ต้องเกี่ยวบอมไปกัน ไปไหมสวยไหม ไปลองถ่ายดูไหม
ใช่
ไม่ได้บอมว่าไหม บอมอยากไป
ไป
ตรงนี้มันไม่มีคลื่น
ไม่เป็นไร
ทำไมสำลักเหรอลูก
เปล่าครับเขาให้พันตรงขาเขาให้หน่อย
มา
ไม่ต้องได้ อันนี้เดี๋ยวทำได้
น่าไปแล้วนะครับ
มาเล่นกันมาดิ อาแบงค์ทำได้
ครับ
อาแบงค์ไม่เชื่อหนู
ไหน นินดำน้ำหน่อยแล้วหนึ่งสอง เอ้ยใส่ไหมลูกมันจมเลยนะ ไม่ถึงนี่ครับ โอ้โหใจกล้าจริง โอ้โห
เคยหนูเคยว่าย25 เมตรมาแล้ว
อ๋อเหรอครับ
หนูเคยดำดิ่งถึง25 เมตรเลย
ดำดิ่งเลย <laughs> หนูบอมหนูจะพันเจียวไหมเนี่ย ไม่เอาแล้วใช่ไหมไม่รัดแล้วใช่ไหม ชัวร์
อุ้ยเยอะมากไปตรงนี้กับบอมหน่อยได้ไหม
ไปตรงไหนอ่ะไป ไปหนึ่งสองสามว่ายกลับไปเลย
จะว่ายทวนลม
ตรงนู้นไม่ต้องทวนลมทวนน้ำ แม่ทวนลม เก่งไง
ปะบอมไปไหนวะเนี่ย กิมบอมไปนู่นแล้ว
ไปหนูอยากลงใต้น้ำ ไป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 
เอาดำน้ำเปล่า
อะไรอีกรอบเหรอ
เอาอีกรอบเปล่าดำน้ำบอมดำด้วยไหม ถอดไปแล้วบอมดำดำไหม เขาว่ายได้แล้ว อีกรอบเปล่า โอ้ยบอมไอ้อ้วนนางเงือก หนึ่งสองสาม แต่น้ำมันมืดอ่ะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ดำน้ำเปล่า
หนึ่งสองสาม คุณบอมถอดแว่นได้ไหมจาถอดแว่นเถอะ น้ำมันตื้น ตูดพังเยอะ เจ็บไหมครับ
เจ็บ
กระแทกตูด
เสียวไหมคะ เสียวไหมคะ
เออ เจอกันบนห้องนะ โอ้โห เอาหัวลงเลยเอาเร็วๆไป คนอื่นไปกันหมดแล้วลูก สนุกไหม
จากนั้น
กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ